องกระจกข้างหยิ เขาพยายามตั้งสติและขับรถกลับบ้านให้เร็วที่สุด ระหว่างทาง เขาเปิดเพลงเสียงดัง หวังว่ามันจะช่วยให้หัวใจของเขาสงบลง แต่ไม่ว่าเพลงจะดังแค่ไหน ความรู้สึกหนาวสั่นก็ยังคงเกาะกุมหัวใจของเขาอยู่ เมื่อถึงบ้าน เก่งรีบลงจากรถโดยไม่หันไปมองกระจกข้างหยิ เขาเดินเข้าบ้าน พบว่ามินนั่งอยู่บนโซฟาในห้องรับแขก เธอยิ้มให้เขาเหมือนทุกวัน แต่คืนนี้ รอยยิ้มของเธอดูแปลกไปเล็กน้อย กลับมาซะดึกเลยนะ ทำงานหนักเหรอ มินเอ่ยถามเสียงอ่อนโยน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใยเหมือนทุกครั้ง เก่งฝืนยิ้มและพยักหน้า เติมใช่ พอดีงานเยอะนิดหน่อย นั้นไปอาบน้ำเถอะ จะได้พักผ่อน มินพูดก่อนจะลุกขึ้นเดินไปในครัว เก่งรีบเดินขึ้นห้องทันที เขาปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตและทิ้งตัวลงบนเตียง หัวใจยังคงเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อครู่ แต่พยายามบอกตัวเองว่าเขาอาจแค่คิดมากไปเอง บางทีเขาอาจจะเครียดเกินไปจนเริ่มเห็นภาพหลอน หลังจาก